อู้ยเห็ดไข่ดอกนี่
ไข่เขียวเนาะ
แม่นครับ
ดอกแรกของคลิปเฮาจ้ะ
งามแฮงเลย
มันหมานเด้อ
อืม
เห็ดปวกขาวใหญ่เนาะ
อืม พวกขาวใหญ่
มันเป็นเห็ดปวกน้ำแกงเด้อจ้ะ
แม่นครับพุ่นน่ะ
อยู่ทางหน้าเฮาพุ่นได้บ่บาดนี่
ขายาวๆเลยเนาะ เพิ่นขึ้นรุ่นนี่นี่เพิ่นลอยหมู่พี่น้องเพิ่นว่าเฮ็ดเบิด บอกเขามา
เฮาก็ลอยมาคือกัน
เขาก็ลอยมาให้กัน
โอ
พุ่น้น่ะ
ยขา
มันขาบางทีพุ่น
นะ
อู้ขาเลิกๆใกล้เอาเข้าใกล้แต่ว่า จะลงที่ลึกๆเอ้ย
ตั้งไหนเออ พุ่นน่ะจ้ะ
ยี่สิบเซนครับขา
งามแฮงงามแฮง โอ้ยมาถึงมือตัวนี่ ลอยมาถึงมืออยู่ตัวเฮา
โอ
โอ้ยทางใหญ่ทางยาวเลยตัวนี้
้ บ่สุด
บ่สุดกะซ่าบ่เอาตัวนี้ละ
โอ้ย ค่อยๆค่อยๆเสียมัดขึ้นนำ โอ้ย
พุ่นน่ะยังบ่สุดเด้นี่บ่าว
อุ้ย เขือบหนึ่ง
งามคัก เอ้ยจูม
งามครับ
งามแฮง พุ่นน่ะ สุดยอด
สวัสดีคร
สวัสัดีจ้า
บ ครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันกับว่าลางกับสาวนงคือเก่าครับ
พอกันนี้ก็พอกันสายๆเนาะ
แม่นครับ
สายๆของวันที่ยี่สิบสามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อจ้ะ หลังจากเราหยุดไปสองมื้อแล้วบ่าวเนาะ
แม่นครับ
หาร้านหยุดเฮ็ดเวียกไร่เวียกนาสองมื้อจ้ะ
ครับ
มื้อนี้ก็แล้วเวียกหน่อยๆเนาะพอได้แล้วเบิดเนาะจ้ะแต่ว่าเราก็อยากมาเลาะป่าเนาะ
ครับ ก็ยังบ่ทันแล้วปานใดครับ
ก็เลยพาพี่น้องมาเลาะที่อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสคือเก่าล่ะจ้ะ
แม่นครับ
แต่ว่าเราก็บ่รู้ว่าสิมีเห็ดหยังบ่เนาะเนาะเห็ดไข่สิมีบ่เห็ดปวกสิมีบ่เนาะจ้ะ
แม่นครับ รอเบิ่งจักคราวถ้าบ่มีก็สิกลับไปเฮ็ดเวียกอีกคือเก่าล่ะครับไปหาตัดหญ้าตัดยูก่อนครับ
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะก็ไปลุ้นไปตามเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้เราสิหมานบ่เนาะบ่าวนะ
แม่นครับ
ไปจ้า
ไปครับ เห็ดไข่ดอกนี่
ไข่เขียวเนาะ
แม่นครับ
ดอกแรกของคลิปเฮาจ้ะ
งามแฮงเลย
มันหมานเด้อ
อืม
หลังจากเก็บ เก็บเป็นไข่แล้วเนาะบ่เนาะ
แม่นครับ
กินที่ไก่เป็นขายาวบ่
เห็ดปวกขายาวเลยนี่
บ่ โอ้ยโอ้ยขาดซ้ำ
นั่น
โอ้ยมันจะคืออยู่บ่ โอ้ยเพิ่นถูก
ฝน
พี่น้องเหยียบหัดไว้แล้วแต่แต่เพิ่น
ฝนนำแน่
จุ่มๆมันจังว่าเพิ่นขาเพิ่น
โอ้น่ะ
หัดดึงยากแฮงพุ่นน่ะโอ้งามแฮงสุดกะตามับเลย โอ้ยขาขาดเบิดแล้วบ่ ทั้งนี้
นี่ม่อนเพิ่นเกิดรุ่นเนาะ
อืม เลาะไปเบิ่งมันหามีอีกเนาะ
แม่น น้องเหยียบแต่เพิ่นดอกจุ่มๆกำลังสิขึ้นจากดินติ อืม
เห็ดปวกขาวใหญ่เนาะ
อืม ปวกขาวใหญ่
มันเป็นเห็ดปวกน้ำแกงเด้อจ้ะ
แม่นครับพุ่นน่ะ
อยู่ทางหน้าเพิ่นได้บ่บาดนี่
ขายาวๆเด้เนาะ เพิ่นขึ้นรุ่นนี่นี่เพิ่นลอยหมู่พี่น้องเพิ่นว่าเฮ็ดเบิด บอกเขามา
เฮาก็ลอยมาคือกันเนาะ
เขาก็ลอยมาให้กัน
โอ
พุ่น้น่ะ
ยขา
มันขาบางทีพุ่น
นะ
อู้จนสุดหน้ากล้อง นี่ บาน
ถ้าแม่นบ่ถือฝนยังสิคักกว่านี้เด้นี่สิงามกว่านี้เด้เนาะ
แต่ว่าก็งามอยู่เดะ อืม
แต่นี่ก็แข็งอยู่จ้ะพู้นน่ะ
พุ่นน่ะโอ้ยขา ยาวคัก ขา
หักหักบาดนี้
เอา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 
บ่ยอมเพิ่นโอ้
โอ
ย้
ยพุ่นน่ะ
ใส่กระตาก่อน
ตาตา
ว่าไปแกงหอมห่วยๆเด้อจ้ะ
อืม
อืมสิพ้อหมู่เพิ่นไปหน้าอยู่ดอก
พอจุ่มๆก็ต้องมีล่ะ
เนาะมีบานต้องมีจูม โอ้ย
พุ่นน่ะโอ้ยขายาวคัก
ดึงแห้งก็ย้านเพิ่นหักจ้ะเพราะเพิ่นถูกฝนเนาะ
แม่นครับ
ดึงเลยเนาะ
หนูเลย บ่ต้องเพราะว่าเพิ่นบานแล้วเนาะ
อันนี้ เราจะไปแกงกินเนาะ
แม่นครับแกงได้อยู่ครับ
คันบ่ถูกฝนก็สิคักอยู่งามกว่านี้อยู่เนาะ
แม่นครับ
มันจูมเพิ่นก็ยัง
พี่
ใหญ่อยู่
โอ้ยจูม
พุ่นน่ะ
ยังมีรอยจูมอยู่เด้
โอ้ยพ้อจูม หมู่ใหญ่ๆเพิ่นนี่แหม
แม่นพุ่นน่ะโอ้ย
ดอกหนึ่ง
พุ่นครับพุ่นนี่
อืมดอกนี้ต้อง
งามคักเนาะ
นี่เอาก่อนได้ก่อน
เอา ขาเลิกๆเด้อ
หักเลยบ่
ขาเลิกๆใกล้เอาเข้าใกล้แต่ว่า จะลงที่ลึกๆเอ้ย
จังได๋ พุ่นน่ะจ้ะ
ยี่สิบเซนครับขา
งามแฮงงามแฮง โอ้ยมาถึงมือตัวนี่ ปล่อยมาถึงมืออยู่ตัวเฮา
โอ
โอ้ยทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยตัวนี้
้ บ่สุด
บ่สุดก็ซ่าบ่เอาเท่านี้ละ
พี่พี่ แต่มาเมื่อวานนี่เนาะ
พอดีเนาะ
พอดี ได้เบิดคุดอก
พอแต่อยากเวียกเนาะเฮาเนาะ
อือ อืม โอ้ย ค่อยๆค่อยๆเสียมงัดขึ้นนำ โอ้ย
พู้นน่ะยังบ่สุดเดะนี่บ่าว
อุ้ย คืบหนึ่ง
งามคัก
เกิดคืบหนึ่งก็ยังพอสุดเนาะขาเพิ่นเนาะ
แม่น
อืม บานงามๆนี่ครับ
มันสิบ่ยาวแรงแม่นดอกขาเนาะ ยาวคือกันเดะล่ะ
ยาวอยู่
พันธุ์เพิ่น
พันธุ์ใหญ่เดะบ่แม่นพันธุ์น้อย โอ้ยจั่งใดก็ได้แกงละมื้อนี้
ได้แท้ละ
ไข่เขียวครับ
อันนี้บ่แม่นเห็ดถ่านเด้อจ้ะพี่น้อง
คล้ายๆกันเลยเด้อครับ
คล้ายๆกันขาแต่ว่าขาเพิ่นนี่สิเป็นออกหนังๆเนาะบัดเนาะ
สิ แม่นครับนี่ล่ะ
ที่พี่น้องเรากินแล้ว
แม่นครับ
แล้วเสียชีวิตเนาะบ่าวเนาะ อันนี้คือวันอาทิตย์ที่แล้วนี่ซะน้องก็เห็นเนาะ
แม่นครับ
เห็นว่าเสียชีวิตทั้งครอบครัวนี่คือพี่น้องเฮากับเบิ่งดีๆเนาะบางเทื่อเพิ่นก็คือกันกับเห็ดถ่านเด้อจ้ะ
แม่นครับ
คือแห้งล่ะดอกเพิ่นหลังเพิ่นนี่คือแห้งจ้ะแต่ว่าหั้งบ่แม่นเนาะนี่กีบดอกนี่ก็คล้ายคลึงกัน
นี่ครับเก็บดอกเพิ่น
แต่ว่าขาเพิ่นกันเห็ดถ่านนั่นขาเพิ่นสิเป็นเนื้อเดียวกันกับหลังเพิ่นเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าอันนี้ขาเพิ่นสิเป็นหนังๆจ้ะพี่น้องเฮาก็ระมัดระวังนำเนาะ
ครับ เบิ่งดีดีเด้อครับ
เบิ่งดีๆจ้ะ
ว่าแต่เห็ดถ่านบ่แม่นเด้อครับนี่
เพิ่นคือกันแห้งจ้ะ
แม่น
อยู่แถวยโสนี่หลายเนาะเดี๋ยวเฮาก็สิได้ทำลายเพิ่นเนาะจ้ะเดี๋ยวพี่น้องเห็นเพิ่นสิว่าเห็ดถ่านเพิ่นเก็บเอาไปอีก
แม่นครับ อา เวลาถ้าเห็ดถ่านนี่เราจับไปจั่งซี้เพิ่นก็สิแดงเพิ่นก็สิช้ำเข้าเลยครับ
นี่คันเห็ดถ่านเลือดเพิ่นก็สิแดงเนาะ
แม่นครับ
ขาเพิ่นก็สิคนละอย่างกันอยู่ดอกจ้ะแต่ว่าหลังดอกเพิ่นกีบดอกเพิ่นนั่นแบบเดียวกันเลยเนาะว่าเนาะ
แม่นครับ
เราต้องเบิ่งดีๆเลยจ้ะพี่น้อง
ต้องตรวจสอบดีดีครับ เพราะว่าถ้าบ่รู้บ่มั่นใจก็ต้องเอาไปถามผู้เพิ่นรู้จักเห็ด ผู้เพิ่นเชี่ยวชาญครับ ก่อนที่เราไปเอาไปเฮ็ดกินเนาะ ไข่เขียวครับ
นี่นะอาจุ่มๆอยู่เด้อว่าเนาะ
แม่นครับ
งามแฮง
ไข่เขียวอีกครับ
เว้ยจุ่ม
งามคัก
งามแฮงนะสุดยอดเลยสวยไปหยอกเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ก็เห็นแน่เนาะว่าเนาะ
แม่น
แต่ว่าก็บ่บ่หลายแต่ว่าก็บ่ได้ย่างคักปานใดเนาะ
ก็ห่างอยู่ครับ
อ่าพอได้เก็บอยู่ดอกจ้ะคันแม่นว่าฝนถิ่มช่วงนี้เพิ่นสิพอได้เก็บอยู่เดะไข่เนาะ
อืม เพิ่นสิออกอีกอยู่
เพราะว่าเห็ดไข่เพิ่นบ่มักดินเปียกแห้งนะจ้ะ
แม่นครับ นี่ล่ะช่วงเกี่ยวข้าวดอเพิ่นสิออกอีกรอบหนึ่ง
เห็ดปวกเนาะ
แม่นครับ
อืมพอได้จับได้บายอยู่เด้อจ้ะโอ้บ่เห็นบ่เห็นหุ่งโอ้ขาเพิ่นแต่ดอกเพิ่นเนาะ
แม่น ผึ้งเหลืองครับ โอ้ย งามๆเลยพู้นน่ะ
เอาดินเนาะ
แม่นครับ ผึ้งเหลืองน้อยครับ นี่ครับเห็ดเราครับ
ได้แกงอยู่เนาะว่าเนาะ
แม่นครับ เทิงเห็ดไข่เห็ดปวกเนาะ
เราหาโซนเดียวเนาะหาโซนขยายมันจะเบิ่งเบิ่งแล้วว่าเพิ่นบ่คือเนาะ
แม่นครับ เบิ่งสถานการณ์แล้วบ่คือครับ
แม่น เราก็สิออกไปหาถ่ายอยู่นำไร่นำนาพู้นล่ะเนาะให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเดี๋ยวเราก็จะเอาไปแกงเนาะมาเนาะ
แม่นครับ แม่น เราก็ไป
ก็ได้แกงใหญ่เติบอยู่ดอกจ้ะ
ไปล้างแกงแหล้วเนาะ
แม่นจ้ะไปไปพ้อกันอีกเทื่อหนึ่งอยู่บ้านเด้อจ้ะตอนนี้เรามาถึงบ้านแล้วเนาะ
แม่นครับ
มาลวกเรียบร้อยแล้วจ้ะล่ะนี่ขายาวๆเลย
แกงหน่อยหนึ่ง
ได้แกงหนึ่งอยู่ เห็ดก็ห่างนำเนาะ เทิงเลาะไปเลาะมาก็บ่เป็นตาเลาะจ้ะ
เห็ดเบิดเลยครับ
เบิดแล้วติ
เบิดรอบแล้ว เพราะฝนเพิ่นตกแรงครับ ช่วงนี้ถ้าบ่แม่นเห็ดปวกก็คือสิหายากแล้วครับ
รอเบิ่งพู้นล่ะออกพรรษาเนาะ
อ๋อ
เดือนตุลา
แม่นครับ
เพราะว่าเพิ่นเคยออกคักคักช่วงเดือน
เพราะว่าเราก็รอเบิ่ง ซอมเบิ่งก่อนครับว่ามีเห็ดทางใดออกแหน่ เราก็จั่งสิ ซอมเบิ่งก่อนเนาะ
คลิปเราก็สิบ่ยาวแรงเด้อจ้ะมื้อนี้
แม่นครับ
อู้ย ดอกนี่ ถูออกเกลี้ยง
แม่นบ่
คันแม่นเราบ่ลวกแนวนี้ ล้างลำบากเนาะบัดเนาะดอกเพิ่นแตกจ้ะ
แตกเบิดครับ ให้เป็นเห็ดบานจั่งซี้ เราต้องต้มน้ำร้อนลวกหน่อยหนึ่ง เพราะเพิ่นดอกเพิ่นอ่อนครับ อ๋อ ไปหาก็ ไผก็บ่ค่อยมีดอกเนาะ
ไปไสก็ยากอยู่ดอกเห็ดช่วงนี้อยู่ทางบุณฑริกก็ยากแหน่คือกัน
พอปานกันล่ะครับช่วง บุญทลิกก็ห่างหลายแล้วครับเดี๋ยวนี้
แม่น
ก็มีพอได้เล็ม ก็แบบว่า เอาเต็มที่อะเนาะจั่งสิได้
แม่น ก็เดี๋ยวเราก็ขออยู่บ้านสักพักก่อนเนาะ
แม่นครับ ช่วงนี้ก็สิเฮ็ดขอกๆแขกๆนำบ้านนี่ล่ะครับก่อน บ่าวลานก็สิได้เฮ็ดเวียกแหน่ ช่วงยามเห็ดเพิ่นงาดจักหน่อย ถ้าแม่นนั้นก็สิแม่นช่วงเห็ดบดเนาะ
อืม
กับเห็ดปวกนี่ล่ะครับ อีกรอบหนึ่งอยู่ดอกเพราะว่าช่วง
เห็ดบดเห็ดปวกนั่นสิออกอยู่ เห็ดบดบ่ทันออกดอก
ออก ออกพรรษา นี่แหละครับเห็ดปวกเพิ่นสิออกอีกรอบหนึ่ง
ดอกใหญ่แรง เข้าไปทีแรกย่างไปตำตึ้งโลดซะเนาะ คิดว่า
อืม
โอ้ มีแล้วเด้อว่ะ
เห็ดปวก
คันเลาะไปจนสุดก็บ่เห็นเนาะ สุดโซนก็ได้แค่ส่ำนี้ล่ะจ้ะ
แม่นครับ
ก็เลยว่า เอ้อ คุยกันว่ากลับบ้านไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซะก่อนเนาะ
แม่นครับ
ที่แรกก็ว่าสิบ่ลงดอกจ้ะ เพราะว่าเพิ่นเวลาเพิ่นบ่หลายเนาะ แล้วก็เราก็เลยว่า เออ ลงไปแหน่จักเล็กจักน้อย เพราะว่าเราก็บ่ได้ลงคลิปมาสองมื้อแล้วเนาะ
เอาไป แม่นครับ พอได้เห็นพี่เห็นน้องครับ พอพี่น้องบ่ว่าไปไสบ่เห็นลงคลิป
แม่น
ก็สิลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง
หน่อไม้ก็บ่ได้ไปยามเนาะ
นี่ล่ะครับ อืม
จักสิมีบ่มีจ้ะ โอ้ เป็นตาหวานแรงเดะ นี่คือเพิ่นเป็นแนวนี้คือเพิ่นถูกเหยียบแต่ตอนเพิ่นจูมเนาะ
แม่นครับ
เหยียบแบบบ่ทันได้โผล่ดินแรงนั่นน่ะจ้ะ เพิ่นก็เลยงอจั่งซี้เนาะ
หน่อไม้บ่แม่นน้ำท่วมหมดแล้วบ่ปาน
เนาะแม่นอยู่
น้ำโดมขึ้นเดะ แถวกอม่อนเรา อั่น ท่วมขึ้นมาเบิดเดะแถวนั้น
อืม
ม่อนเราไปสับเอา
ได้อ๋อน้อยหนึ่งอยู่ดอกจ้ะ
เห็ดไข่เราก็ได้จักดอก
ไม่ใช่จูมได้หลายดอกอยู่เดะ มันถ่ายก็ถ่าย มันบ่ได้ถ่ายก็บ่ได้ถ่าย
ล้างแล้วขาวๆโพ้นๆเลยขาเพิ่น ขายาวแรงครับ
อืมเพราะเป็นเห็ดปวกขาวใหญ่เนาะ
แม่นครับ
บ่แม่นเห็ดปวกน้ำแกงเนาะจ้ะ แต่ว่าบ่มีพี่น้องก็มีอยู่เนาะได้ยินเสียงพี่น้องเขาปิดประตูรถอยู่ย่างในป่าก็มีเล็กๆน้อยๆแต่ว่าก็บ่หลายคือช่วงเพิ่นออกคักๆเนาะจ้ะ
แม่น รถ รถใหญ่ แม่น
แต่คันดูไปจอดซะน้องก็คิดว่าสิได้เก็บอยู่เดะเห็ดเนาะแต่ว่าถ้าน้องว่าร้านนี่ไกลแรงจ้ะ
แต่ว่าทาง เดินทางไกลแรงครับ
แต่ว่าบางพื้นที่เพิ่นก็ยังออกอยู่เดะเนาะ
แม่น ครับ เราก็เห็นเพิ่นเก็บอยู่เนาะ
อืมแต่ว่าส่วนเราเคยไปแถวยโสนี่บ่ทันออกข้างในแฮ่งแฮ่งบ่มีเลย
แม่นครับ ข้างในเบิดคือกันนะครับ เห็ดไข่ก็เบิดคือกัน
เพราะว่าฝนมันตกโพดเนาะ
แม่นครับ
ดินเพิ่นเปียกเพิ่นชื้นเกิน
ถ้า รอบนี้ถ้าฝนเพิ่นงาดไปนี่ เห็ดไข่นี่ก็สิออกหลายเดะรอบนี้
แม่น
เพราะว่า
สิเป็นรอบสุดท้ายคิดว่านะ
รอบช่วง สุดท้ายเนาะ เกี่ยวข้าวดอนี่แหละครับ ช่วงไปหาเกี่ยวข้าวหาปีใหม่นี่ล่ะ
ก็สิฮอดปีใหม่อยู่ดอกแต่ว่าก็สิมีช่วงน้อยช่วงหลายเนาะ
แม่น ก็รอลุ้นกันไปเรื่อยเรื่อยครับว่าเราสิพาพี่พาน้องไปทางไหนแหน่แต่ละมื้อ ครับให้สาวนงล้างซะก่อนครับ นี่เฮ็ดเราล้างแล้วล่ะครับ
ได้แกงหน่อยหนึ่งเนาะ
แม่นครับ
<laughs> เป็นเห็ด
พอดีล่ะ แล้วคาบหนึ่งพอดี
แม่นเห็ดไข่เราก็จูมก็มีบ่หลายจ้ะรอเบิ่งไปพู้นนี่ล่ะจ้ะจักวันจักคราวเนาะ
แม่นครับ
อันนี้เห็ดหน้าแหล่เดะนี่บ่ได้ถ่ายเห็นอยู่โพนแกงรวมกันพอดีล่ะจ้ะป่นก็ได้เนาะว่าเนาะแต่ว่าเราแยกเห็ดเผิ้งออกเห็ดเผิ้งบ่ต้องเอาใส่ตำป่นคือมื้อนั้นเนาะ
ป่นก็ได้ อืม
แซ่บดีจ้ะ
ใส่ที่เผ็ดเผ็ดให้แหน่มื้อนี้บ่เผ็ดปานใด
ว่า
ก็สิป่น
ย้านลูกกินนำนี่ล่ะ
เห็ดปวกเราก็สับสับสับจักหน่อย
ขาเพิ่นยาวเนาะ
ขายาวแรงครับเพิ่นโอ้
ก็ได้บ่หลายปานใดดอกจ้ะแต่ว่าก็ได้พออยู่พอกินอยู่เนาะ
แม่นครับ
ส่ำพอป่นนี่ล่ะจ้ะดอกเพิ่นก็สิบ่งามแรงเนาะเพราะเพิ่นเป็นเห็ดถูกฝนเนาะว่าเนาะ
แม่น
แต่ว่าความหอมนี่หอมห่วยๆจ้ะล้างหอมดีแรง
บอกแล้วว่าสิบ่ได้หลายปานใดเนาะ
แม่นก็ได้หลายอยู่อันนี้ก็
แต่ว่าแกงกินถ้าแม่นผู้เดียวก็บ่เบิดนี่
แม่นเราก็อยู่ในขายเห็ดทางจ้ะ
โอ้โห ยี่สิบห้าเซนอยู่ดอก
ยาวแรงพู้น
ถ้ามันเอาสุดนั่นสามสิบติ <chuckles> ถ้ามันได้สุดเบิด
เพิ่นเพิ่นถูกฝนนำแหน่เนาะดอกเพิ่นก็อยากหักอยากเพแหน่จ้ะนี่ก็เป็นคลิปสั้นๆเด้อจ้ะพอได้พ้อพี่พ้อน้องเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
ก็จั่งพ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้ะคลิปนี้ว่าจะลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าอยู่ดีมีแรงร่ำรวยร่ำรวยจ้า